อ่ะเดี๋ยวน้ำช่วยนะคะนะ เราอ่ะถึงเป็นนายจ้างแต่เราก็ช่วยนะคะนะ แต่ถ้าเป็นไปได้นี่คือ จะดีมากเลยถ้าเกิดว่าเธอทำแทนเราทั้งหมดนะคะนะ ช่วยค่ะ ช่วยกันช่วยกันค่ะ ร้านนี้ก็แคบจังเลยนะคะนะ ร้านใครคะทำไมประตูมันเล็กจังคะ แล้วแถมมีเครื่องตรวจอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ ร้านใครคะเนี่ย แล้วน้ำสงสัยค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องที่ยังมีอยู่ น้ำสามารถ อ๋อ น้ำสามารถเอามาวางไว้ เพื่อเติมได้เหมือนกันนะคะนะ เดี๋ยวพี่เขาจัดการหน้าที่ของเขาเองค่ะ โอเคค่ะ พี่เขาก็เร็วเท่านี้แหละค่ะนะ ก็เร็วเท่าเรานั่นแหละค่ะนะ ส่วนใจเร็วนี่บอกตามตรงนะคะนะ การที่เราลืมคิดหน้าคิดหลังนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงเนี่ย มันเจ็บใจนะคะนะ ถ้าเกิดว่ากล่องเหลือแบบนี้นี่ให้น้ำทำยังไงคะ น้ำลองวางไว้เล่นๆแบบนี้ดูก่อนนะคะ พี่เขาจะทำยังไงคะ อ่าเขาหยิบมาเองค่ะ เอออาจจะมีชั้นอื่นที่น้ำ เลเบอร์ทิ้งไว้หรือเปล่าคะ น้ำคงไม่แบบว่าขยันเอากล่องที่เขาส่งมาไปไว้ใน restock เองหรอกค่ะนะ โอเคค่ะเขาเติมจนหมดนะคะนะ อ๋อ ก็คือน้ำไม่ได้ทันสังเกตเองค่ะ ทีนี้มันก็ยังมีเหลือใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วค่ะ พี่เขาก็เอามาไว้ในนี้เองเลยค่ะ อ๋อ แล้วพี่เขาทำอะไรต่อคะ น้ำว่าแล้วค่ะเจ้าที่คะ ขอโทษนะคะนะ เดี๋ยวก่อนเรายังเก็บไม่ได้กินเลย ใครให้วางค้างคืนคะ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวน้ำเนี่ยจะมาให้ตอนกลางคืนนะคะนะ ตอนเช้ามาเดี๋ยวพี่เขาเก็บนะคะนะ เข้าใจไหมคะ ทีนี้พี่เขาก็จะจัดการเคลียร์กล่องทั้งหมดในร้านให้เราเองเลยนะคะนะ น้ำว่ารู้สึกดีจังเลยนะคะ พี่เขาทำหน้าที่เดียวนะคะนะ ถ้าเป็นเราเราทำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ เราเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอ่ะ แล้วเธอยังไม่เห็นเราอีกอ่ะ ความพยายามที่เรามีให้อ่ะทำไมเธอถึงไม่เข้าใจอ่ะ แล้วทำไมหนึ่งปีนะยังเป็นคนอย่างนี้อยู่นะคะนะ ไม่ใช่ว่า move on ไม่ได้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนมีความมั่นคงในตัวเองค่ะจำไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มีพนักงานใหม่มาค่ะ ว่าแต่พี่เขาชื่ออะไรนะคะนะ ลืมถามชื่อเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ โซดา น่าจะอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะนะ ไม่ได้สั่งมาค่ะ ขอบคุณนะคะนะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ คือพอจัดการเองได้อยู่นะคะนะ ในตอนนี้นะคะนะ ไม่จำเป็นต้องมีแคชเชียร์เพิ่มเลย แค่มีคนช่วยจัดของก็พอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ว่าไงคะคนสวยคะ อ่า เริ่มมีขยะในร้านแล้วล่ะค่ะ เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะนะ ขอบคุณนะคะนะ ค่ะ พี่เขาเติมตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย ความหมายไหนคะ ความหมายคือถ้ามีของออกจากเชลฟ์ปั๊บพี่เข้ามาปุ๊บเลยค่ะ พอดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะ สวัสดีค่ะ อันนี้ไปทำงานแต่เช้าเหรอคะ ค่ะ อันนี้ซื้อของเติมร้านแต่เช้าเลยใช่ไหมคะเนี่ย น่าจะใช่นะคะนะ พยักหน้าด้วยค่ะเมื่อกี้นะคะนะ